3 เทคนิคตัดไม้เนื้อแข็ง และนี่คือต้นตะคร้อ เป็นไม้เนื้อแข็ง ต้นตะคร้อสามารถทำเขียงได้นะต้นนี้แข็งมาก 1. ปล่อยโซ่กดลงไปตามน้ำหนักเครื่อง โอ้แข็งปากเลย 2. ควรใช้น้ำมันช่วยระบายความร้อนโซ่และบาร์ ทำให้หล่อลื่นได้ดีขึ้น ไม้เนื้อแข็ง 3. เครื่องที่ใช้ต้องแรงยากที่จะมีไม้อะไรมาหยุดได้
ไป ปึ้ม